นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้มอบหมายให้รองศาสตราจารย์นายแพทย์สรนิตสินธรรมประธานคณะที่ปรึกษาด้านนวัตกรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติและรับทราบความคืบหน้าการดำเนินโครงการพัฒนาเครื่องโทคาแมกในโอกาสครบรอบหนึ่งปีพร้อมทั้งมอบนโยบายและตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของสทน.พร้อมที่จะทำงานโดยนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในทุกด้านเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ประโยชน์และผู้ขอรับบริการทุกกลุ่มเพื่อให้ประเทศไทยมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เราทำได้ดีทีเดียวนะทีเดียวนะเราตั้งเป้าไว้แค่นี้เราทำได้เกินเป้า แต่ระหว่างทางนั้นสำคัญกว่า ก็คือการสร้างองค์ความรู้ การสร้างคนสองอย่างนี้ผมเชื่อว่าเราได้นะเราได้ เรามีเพื่อนต่างประเทศเรามีหน่วยงานในประเทศ นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยมาร่วมกันทำได้เต็มที่ และอันนี้จะเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้มันหมุนไปได้เร็วขึ้น